สวัสดีครับผู้ติดตามช่อง YouTube bigglive facebook.com/biglivebot แล้วก็เว็บไซต์ itcoolgang.com นะครับ วันนี้เนื่องจากว่า Samsung นั้นปล่อย Android 10 แต่เป็นเวอร์ชั่นของ One UI เวอร์ชัน2.1 เหมือนกับ Samsung Galaxy S20 Series ให้กับ Note 10 ก่อนหน้านี้ก็มีตัวของ S10 ปล่อยไปแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะครับว่าลูกเล่นต่างๆนั้นมีความแตกต่างกับตัวก่อนๆอย่างไรนะครับ ขอเริ่มจากในตัว Noti นะครับ สิ่งที่ผมชี้อยู่นี้มันคือจุดที่แตกต่างนะครับ ก็คือ Quick Share ปกติจะไม่มีนะครับ แต่ตอนนี้มีแล้วก็คือทำให้การแชร์ข้อมูลนั้นสะดวกมากขึ้น ต่อมานะครับ Music Share Music Share ก็คือโปรแกรมสำหรับจัดการเรื่องการแชร์เพลงต่างๆเนี่ยก็มีมาให้แล้วเหมือนกันนะครับ ส่วนที่เหลือนะครับก็ยังคงเป็น interface เหมือนเดิมไม่ได้แตกต่างอะไรกันนะครับ ยกเว้นว่าเข้าไปดูในตรงของตรงนี้นะครับ ก็จะรู้ว่ามันมี patch ความปลอดภัยใหม่นะครับ เดือนมิถุนายนปล่อยมาให้แล้วเหมือนกันนะครับ เนี่ยครับ เดือนมิถุนายนนะฮะอย่างที่คุณได้เห็นจากในภาพนี้นะครับ โดยเราสามารถที่จะกดเข้าไปดูได้นะครับ ว่าการอัปเดตครั้งนี้มันมีอะไรนะครับ ก็เป็นการ last update หนึ่งมันจะมีเรื่องของ AI emoji นะครับ ที่เราสามารถที่จะสร้างแบบใหม่ แล้วก็มีฟีเจอร์กล้องนะครับ แล้วก็รวมไปถึง ฟีเจอร์ของอัลบั้มนะครับ เราสามารถที่จะตั้งเป็นกรุ๊ปได้นะครับ มี Quick Crop ให้ด้วยนะครับ ตัวคีย์บอร์ดนะครับ ก็จะเป็น multiple มันมีตัว translate มาให้นะครับ ก็สามารถที่จะกดได้นะครับ แล้วก็การสไวด์นั้นสามารถที่จะสไวด์ด้วย 2 นิ้วได้นะครับ สามารถเปิด Samsung Pass ได้นะครับ เนี่ยครับ ก็ค่อนข้างเยอะ ไฟล์ก็เลยใหญ่นะครับ อยู่ที่ประมาณ 1.7 กิก นะครับ เดี๋ยวเรามาเจาะทีละส่วนนะครับตอนนี้เราเข้ามาดูตรงนี้ก่อนนะครับ แล้วก็เราดูว่า ผมให้ดูคีย์บอร์ดก่อนละกันนะครับ คีย์บอร์ดเนี่ยมันก็ดูหน้าตาคล้ายๆกับ ของ S20 นะครับ โดยมีตัวนี้ครับ มี Translate มี Search มีอันนี้ แล้วก็สามารถปรับไซส์คีย์บอร์ดจากตรงนี้ได้เลยนะครับ ง่าย แล้วก็มีโหมดนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ในส่วนนี้มันไม่ค่อยมีอะไรเยอะ แต่ว่าจะมีเยอะตรงนี้ครับ มีเยอะตรงกล้องเนี่ยแหละครับ เพราะว่ากล้องนอกจากว่ามีการเปลี่ยน interface นะครับ ของเดิมก็เปลี่ยนอยู่แล้วนะครับ ทีนี้ที่มันเปลี่ยนเนี่ย มันก็มีโหมดนี้เพิ่มขึ้นมาครับ คือว่า Pro Video หมายความว่าคุณสามารถปรับวิดีโอเป็นแบบ Pro Mode ได้นะครับ ซึ่งข้อดีของตัว S10 แล้วก็ Note 10 ก็คือการปรับรูรับแสงที่ยังปรับได้อยู่นะครับ ที่เหลือก็เนี่ยครับมีให้ครบ ทั้ง การโฟกัสอะไรต่างๆเนี่ยครับ ก็สมมุติว่าเราสามารถกดอัดปุ๊บเนี่ย เราสามารถปรับที่ตัวของโฟกัส white balance แล้วก็จะใช้แสงได้นะครับ เรามาดูกล้องปกติว่ากล้องปกตินั้น ก็สามารถที่จะกลับได้ครับ ระหว่างกล้องหน้า และกล้องหลังนะครับ ก็สามารถที่จะกลับได้แล้วนะครับ แล้วก็รวมไปถึงฟีเจอร์ต่างๆ รวมถึงนี่ครับ Single Take ติดตั้งมาให้แล้ว Single Take นั้น คุณอยากรู้ว่าเป็นยังไง เดี๋ยวไปดูที่รีวิวของ S20 ที่ผมแปะไว้ข้างบนได้นะครับ ซึ่งในการถ่ายนะครับ คือถ่ายครั้งเดียวแต่ว่ามันรวมทั้ง Picture Short Clip วิดีโอ แล้วก็ภาพกว้างหรือภาพปกติใช้ทุกเลนส์แบบคุ้มค่านะครับ นั่นคือ Single Take นั่นเองครับ แล้วก็รวมไปถึงโหมดนี้ครับ ตัวนี้ My Filter เราเลือกฟิลเตอร์ได้ตามใจจากภาพที่เราเคยถ่ายมาแล้วนะครับ ก็สามารถที่จะเลือกได้เลย แต่ว่าไม่ต้องทำเป็นประมาณว่าภาพแบบไหนอะไรเงี้ย ก็สามารถที่จะเลือกได้นะครับ เป็นต้นอย่างนี้เลย อันนี้คือตัวอย่างนะครับของการเลือกฟิลเตอร์นั่นเองครับ เนี่ยเราสามารถที่จะสร้างฟิลเตอร์ต่างๆ จากเนี่ยเราถ่ายอาหารมา เราอยากได้ฟิลเตอร์แบบอาหารอย่างเงี้ย มันก็สามารถที่จะเลือกได้นะครับ แล้วก็มีโหมด Beauty มาให้นะครับโหมด Beauty แล้วก็รวมไปถึงนี่ครับ ซึ่งในโหมดเนี้ยมันมีทั้งกล้องหน้าและกล้องหลังเลย ถือว่าสะดวกมากๆเลยทีเดียวนะครับ ส่วนที่เหลือนั้นก็ไม่มีอะไรครับ ผมว่าอัปเดตแล้วลื่นไหลดี ใช้งานได้คล่อง แล้วก็ไม่ต้องมาเรียนรู้อะไรใหม่ เพราะว่าสิ่งที่เพิ่มมานั้นก็คือของใหม่ที่คุณสามารถหาได้อ้อเดี๋ยวผมกด AR Emoji ให้คุณดูดีกว่าเนาะ AR Emoji นะครับ เปลี่ยนชื่อเป็น AR Zone นะครับ เราสามารถที่จะกำหนดตัวของ AR ได้หมดเลยนะครับ ก็มีทั้งหน้าตา 3D แล้วก็แบบ Doodle นะครับ เนี่ยครบเลยนะครับ ในโหมดเดียวคือว่า AR Zone ครับ เนี่ยครับก็คือการเปลี่ยนแปลงคร่าวๆนะครับ แต่ข่าวดีนะครับ ใครทวินหา Instagram Note 10 ยังคงมีให้นะครับ ไม่เหมือนกับตัวของ S20 ที่หายไปแล้วนะครับ ที่เหลือก็สามารถใช้งานได้ตามปกติเหมือนกับ Samsung ทั่วไป ปากกา S Pen ก็ยังคงวาดได้ แล้วก็มีความปลอดภัยเพิ่มขึ้น แต่แนะนำว่าถ้าใครจะดาวน์โหลดนะครับ ใช้ตัวของ Wi-Fi จะดีที่สุดเพราะว่าไฟล์ค่อนข้างใหญ่นะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็คงต้องลาไปก่อนพบกันใหม่กับคลิปหน้านะครับ ซึ่งจะเป็นเรื่องราวอะไรนั้นก็ต้องติดตามกันต่อนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับ